สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอสินค้าของ Nova นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวมาใหม่นะครับ จะเป็นรุ่น เอ็น สิบห้า นะครับผม หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับ iPhone นะครับ อันนี้รูปกล่องมัน เอ็น สิบห้า นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะครับกล้องหลังมันก็ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าก็ ห้า ล้านพิกเซล ram หนึ่งนะครับผมแล้วก็ ROM แปดกิกนะครับ มาด้วยระบบ หน้าจอตัวนี้ หกจุดศูนย์ นะครับ เป็น คิว เอช ดี นะครับผม อันนี้ก็สเปคคร่าวๆ ซี พี ยู ก็ หกห้าแปดศูนย์ ตัวนี้ระบบ Quad Core นะครับ หนึ่งจุดสาม กิก ตัวนี้ก็ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุดก็ สามสิบสอง กิกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ อ่ะ ทีนี้มาดูด้านในอุปกรณ์กันบ้างนะครับ เปิดออกมาแล้วก็จะเจอกับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ หัวชาร์จตัวนี้ หัวอะแดปเตอร์ แล้วก็จะมีสาย Smalltalk นะครับ เป็นสีส้ม แล้วก็สาย Data ไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ สาย Data แบตเตอรี่นี่ครับ ก้อนเบ้อเริ่มเลย สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ แล้วมันก็จะมีเคส อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ เคสมาให้เราแล้วก็ฟิล์มกระจกนะครับ ผมแถมฟิล์มกระจกมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกใบรับประกันสินค้าครับผม แล้วก็คู่มือการใช้งาน เป็นภาษาไทย เก็บแป๊บหนึ่ง สักครู่ครับสักครู่ อ่าตัวนี้นะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้สีดำนะครับ จอใหญ่เต็มเฟรมมาก อันนี้สีดำ เนื้อวัสดุงานก็เหมือนกับตัวพวกเครื่อง iPhone ที่ที่โนว่าเคยเคยทำไปนั่นแหละ ก็จะเป็นเนื้องานเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง กล้องก็เอาแบบมาเป็นตัวกล้องคู่นะครับ แล้วก็มีแฟลช อยู่ด้านขวามือนะครับ แต่กล้องจริงๆก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ มันทำมาเพื่อความสวยงามเป็นสองตัวนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ เอ็น สิบห้า ไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้แกะออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้บอกชื่อรุ่นว่า เอ็น สิบห้า ตัวนี้ใส่ได้สองซิมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซิมหนึ่งนะครับ แล้วก็ซิมสอง ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นซิมไมโคร ตัวนี้ก็จะเป็นซิมใหญ่ ช่องตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ memory card สีดำ แล้วก็จะมีสีทองครับ นี่ อะไรติดเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค อันนี้สีทอง อ๋อขออภัยครับ Rose Gold Rose Gold สีชมพูนะครับผม อ่า เปรียบเทียบกัน นี่ครับประมาณนี้สี ใหญ่มากจอหกนิ้ว ถ้าใครคิดว่าจะเอาไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงก็เหมาะทีเดียวเลยแหละ ตอนนี้ครับ หน้าจอหกนิ้วแล้วก็ดีไซน์ก็สวยด้วยรูปทรง iPhone อ่า ทีนี้ด้านในเมนูนะครับผม นี่ เมนูจะหน้าตาประมาณนี้ แอปที่มันมีมาพร้อมเครื่องนะครับ ก็จะมีพวก Facebook นะครับผม YouTube แล้วก็ ไลน์ โปรแกรม Camera สามร้อยหกสิบ ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้อะไรก็สามารถโหลดนะครับผมเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่าน Play Store ตัวนี้นะครับผมสามารถโหลดผ่าน Play Store ได้อยากได้เกมได้แอปอะไรก็ทุกวันนี้มือถือก็สามารถที่จะรองรับแล้วก็เล่นได้หมดทุกเกม แล้วก็เกือบทุกแอปแล้วแหละนะครับผมไปลองเลือกกันดูว่าใครชอบแบบไหน มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกมาเป็นหมายเลขรุ่นนะครับ เอ็น สิบห้า Android ห้าจุดหนึ่ง อ่า เป็นไงฮะ แต่นี้มาดูที่หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ ว่าพื้นที่มันเหลือเท่าไหร่เรามาดูกัน ที่เก็บเก็บข้อมูลตัวนี้นะครับผมว่างอยู่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ ตัวนี้จากทั้งหมด แปด กิกก็พื้นที่มันก็เหลือค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ใส่ Memory Card สูงสุดได้ สามสิบสอง กิกนะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบอะไรนะครับ มาดูกันที่โหมดกล้องถ่ายรูปแล้วกัน ตัวนี้ก็กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายภาพเท่าไหร่ ตัวนี้อาจจะเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงนะ เพราะว่าความละเอียดกล้องตัวนี้จะน้อยนะครับ ผมมาที่ ห้า ล้านเอง กล้องหลัง ห้าล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ห้าล้านพิกเซลนะ มาดูกัน ไม่ได้ให้ auto focus พี่ อ้าว หายไปไหนครับเมนู อ่ามา แต่กล้องหน้าก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ห้าล้านพิกเซล ถือว่าโอเคดีอยู่ครับผม ชัดดีอยู่ เห็นไหมครับ อ่า เออ เนี่ยครับ ถือว่าโอเคอยู่ ผ่านนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปภาพกัน รูปภาพที่ถ่ายไปเมื่อกี้ นี่ครับ อันนี้ นี่ นะครับผม อันนี้รูปผู้หญิงนะครับผม ก็พอดูได้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าความละเอียดแค่ห้าล้าน เบลอหรือเปล่า เบลอว่ารักแถบ ติ้วนะครับผม มุกไม่หาพาเครียด <laughs> ก็สรุปว่ากล้องก็เอาเป็นว่าพอใช้ได้แล้วกันนะครับ คงไม่ค่อยเหมาะกับการคนที่เน้นถ่ายภาพเท่าไหร่ เพราะว่าความละเอียดที่มันมาน้อยนั่นเองนะครับผม ความละเอียดมาที่แค่ห้าล้านพิกเซล ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ แต่นี้ก็เอามาดูที่ การเล่นไฟล์นะครับผมเล่นวิดีโอลองดูว่าหน้าจอจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ ลดเสียงก่อนเลย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่ะ นี่ครับคือหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับผม ก็ถ้าดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube อะไรมันก็น่าจะพอได้นะผมว่าเนี่ยครับ ถือว่าพอได้อยู่ ภาพแสงสีก็ถือว่าละเอียด พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปกับราคานี้เป็นไง ก็โอเคนะ สีสันก็สวยงามสดใสดีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ลองเข้าดู YouTube กัน YouTube YouTube ตรงนี้นะครับ ดูอะไรอ่ะ เปิดเสียงก็ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ ตัวอย่างหนัง เอาปะอืม ลองดูหน่อย เอา ขยายหน้าจอครับพี่ พี่อิมเล่นอะไรเนี่ย <laughs> พี่เขาเล่นอะไรของเขาอะครับ <laughs> เอ้า ดูกันดูกันดูกัน โอ้โห โฆษณานี่มาจ้าง โฆษณาเนี่ย ตลอด นะ <laughs> อ่ะ การ์ตูนแอนิเมชันอะไรก็พอได้นะครับ สีสันสดใสเยอะ ตัวนี้ นี่ ลองภาพเสร็จแล้วมาลองเสียงนะทีนี้นะ เสียงก็คงลองอะไรไม่ได้มากมายนะครับผม มาลองที่เสียงในตัวเครื่องนี่แหละว่ามันดังดีเปล่า นะ เสียงเสียงและการแจ้งเตือน เสียงเรียกเข้า อ่ะ ลองฟัง โห อันนี้เปิดไม่สุดนะครับ ขอบอกว่าดังมาก แสบแก้วหู โอ้โห ดังสุดๆ อย่างที่บอกครับว่านี่ยังไม่สุดนะ ก็คงจะเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงที่สุดแล้วแหละตัวนี้นะครับผม ราคาเท่าไหร่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวนี้ลืมบอกราคาไปเลย หรือว่าบอกไปแล้วว่าจำไม่ได้ <laughs> ตัวนี้ ต่อไปลองอะไรครับ ลองเกมนะครับผม อันสุดท้ายแล้ว ลองเกม สำหรับคนที่ชอบเอาไปเล่นเกมนะครับ นะ มาแล้ว เปิดเสียงได้ไหมพี่ อ่ะสักหน่อย มองเห็นไหมฮะ อ่ะ โอเค เดิน เอา ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมชอบใช้ทดสอบนะครับ เพราะว่ากราฟิกภาพเวลามันรีวิวมันสวยดี ตอนนี้สามมิติด้วย สาม ดี ใช้ตีนอย่างเดียวมือไม่ต้องครับรุ่นนี้ <laughs> ใช้มือแล้ว ชกมันไม่ค่อยเร็วอ่ะ มันไม่ทันมัน โดนมันต่อยตลอดเลย เอาเออ น่ะเห็นป่ะ มันต้องตีนอย่างเงี้ย เออ เนี่ยต้องสู้มันได้ <laughs> อ่า ถือว่าโอเคนะครับ มัน มัน มันสะใจตรงที่ว่าจอมันหกนิ้วอ่ะ แล้วมันเล่น เล่นมันนะครับผม อืม เนี่ย โอเคเลย เสียงก็ดังดีด้วยครับรุ่นนี้ ไม่ อยู่ไหนอ่ะ ผู้ร้ายนี่ก็ เอ้า เออ ใช้ตีนอย่างเดียวครับ เออ นี่ขนาดใช้เท้าไม่ค่อยจะทันเลย <laughs> อ้าว ก็ถือว่าโอเคนะ เล่นเกม เหมาะมากนะครับผม เหมาะมาก เหมาะมากเลย แล้วก็ดูหนังฟังเพลง เล่นท่อง YouTube ท่องเน็ตอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลย แต่อย่างที่บอกครับ อาจจะไม่เหมาะกับการถ่ายรูปเท่าไหร่ เพราะว่า กล้องความละเอียดมันจะน้อยไปนิดนึง ห้าล้านพิกเซลนะครับ แนะนำสำหรับคนที่ชอบเอาไปเล่นเกมดีกว่า แล้วก็ดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับ ดีไซน์ โอ้โห พูดกับพูดผิด ดีไซน์ที่สวยงามนะครับผม แล้วก็วัสดุที่ดูหรูหรานะครับผม ด้านข้าง ท่านอย่างนี้ก็ดูดีนะครับผมไม่หนาจนเกินไป ฝากไว้อีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบจอ หก นิ้ว เพราะว่ามือถือส่วนใหญ่ หก นิ้วก็จะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลย Yaiwarawut นะครับผม เรียบร้อยแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ มีคลิปมือถือใหม่ๆเดี๋ยวจะมานำเสนออีกอ่าสวัสดีครับ